พี่บิวครับวันนี้ผมเอาโทรศัพท์มาซ่อมครับผม คือมันขึ้นจอเขียวแบบเนี้ยผมไปดูในคลิปเขาบอกว่ามันซ่อมไม่ได้อะพี่มันซ่อมได้ไหมครับ
โอ้ยน้องมาร์คจะไปเชื่อในคลิปเยอะ อันเนี้ยมันเป็นอาการประจำรุ่นของ 13 Pro 13 Pro Max มันสามารถซ่อมจอเดิมได้ เนี่ยร้านพี่เนี่ยมีช่างนั่งหน้าร้านซ่อมให้เห็นจริง ๆ เลย
อ๋อสรุปมันซ่อมได้ใช่ไหมครับ
ได้อาการเนี้ย
งั้นซ่อมเลยนะครับผม
ซ่อมเลยเนาะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวประมาณ 40 นาทีมารับนะครับ
ได้ครับ
ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่กำลังใช้ iPhone รุ่น 13 Pro 13 Pro Max อยู่นะตอนนี้ผมจะแจ้งให้ทราบเลยนะครับ ถ้าเกิดอาการจอขาวจอเขียวขึ้นไม่ต้องตกใจหรือกังวลใจไป เพราะว่าอาการแบบนี้เรียกได้ว่าเป็นอาการประจำรุ่นของเจ้า 13 Pro 13 Pro Max และสามารถซ่อมจอเดิมได้ราคาเพียง 3 ใบเทามีทอนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอใหม่ราคาเป็นหมื่นให้เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ถ้าเกิดอาการนี้ขึ้นแนะนำมาซ่อมกับที่ร้านของเรา MacUp Studio ได้นะ เพราะว่าร้านเรามีช่างผู้มีความชำนาญในการซ่อมอาการจอขาวจอเขียวโดยเฉพาะ และซ่อมอาการแบบนี้ที่ทางร้านเรามีประกันให้ด้วยนะ 1 เดือนเต็มๆเลย และซ่อมไม่นานเพียง 40 นาที ลูกค้ามานั่งรอรับกลับบ้านได้เลย ส่วนเครื่องนี้ช่างก็แก้ไขให้เสร็จเรียบร้อย ติดตั้งตัวหน้าจอลงกับตัวเครื่องเช็ดทำความสะอาดภายในตัวเครื่องก่อนที่จะส่งงานให้กับลูกค้าณตอนนี้ตัวเครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมครับ จอสีสวยงดงามเหมือนเดิมเหมือนไม่เคยเกิดอาการจอเขียวเลย ถ้าต้องการส่งซ่อมติดต่อ MacUp Studio ได้เลย